ปล่อยคลุกดินแม้เป็นถึงหมอไม่เลี้ยงลูกแบบคุณหนูไร่มะขามที่สระบุรีหมอโอ๊คโอปอยอมรับ ลูกแฝดโตแล้วนิสัยคนละขั้ว เรียกว่าพาครอบครัวหนีโควิดเมืองกรุงไปพักผ่อนสูดอากาศบริสุทธิ์ที่บ้านพักเขาใหญ่ ชมไร่มะขามสวนแก้วมังกรอย่างลั้นลาสำหรับหมอโอ๊คสมิธอารยสกุลที่เกี่ยวก้อยภรรยาคนเก่งโอปอล์ปานิสรา พร้อมลูกแฝดที่กำลังน่ารักน่าเอ็นดูและแสนซน น้องอลินน้องอลันล่าสุดทั้งสองออกมาโพสต์ภาพและคลิปเด็กๆกำลังแฮปปี้เพราะได้วิ่งเล่นอย่างสนุกสนานขณะเดียวกันยังได้ชมสวนมะขามที่เก็บเกี่ยวมากองรวมกันเยอะมาก ซึ่งหมอโอ๊คได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าปิกนิกกันที่ไร่มะขามของเราครับ รวมทั้งคลิปพืชผักที่เขียวขจีจากแปลงผัก อย่ารอช้าตามมาส่องความน่ารักของเด็กๆกันดีกว่า มีโมเมนต์น่ารักให้ได้ชื่นใจในทุกๆวันเลยจริงๆสำหรับฝาแฝดซุปตาอลินอลันที่ล่าสุดทั้งคู่ได้มีโอกาสเดินทางมาร่วมงาน Prudential ประกันชีวิต Made for Every Family กับคุณพ่อคุณแม่โอปอล์ปานิสราและหมอโอ๊คสมิธอารยสกุล ณ เซ็นทรัลพลาซาเวสเกต หลังห่างหายจากการออกอีเวนต์แบบพร้อมหน้าพร้อมตาไปนานกว่า สาม ปีเต็มๆ โดยงานนี้นอกจากบรรดาสื่อจะมีโอกาสได้เข้าไปสอบถามถึงมุมมองความคิดในการเลี้ยงดูลูกจากโอปอล์และหมอโอ๊คแล้ว ทั้งสองก็ยังอัปเดตพัฒนาการของอลินอลันในวัยที่โตขึ้น และมีความเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นให้เราได้ฟังกันอีกด้วย พัฒนาการของน้องสองคนเป็นยังไงบ้าง เลี้ยงง่ายขึ้นไหม หมอโอ๊คตามวัยเลยครับ ก็คือตอนนี้เขาแข็งแรงขึ้นเรื่องสุขภาพเรื่องการเติบโต เราเห็นว่าเขาเก่งขึ้นทำอะไรได้เยอะขึ้น อย่างเช่นอลันตอนนี้เขาสามารถออกไปวิ่งกับผมได้แล้ว ส่วนอลินก็สามารถเล่นหรือทำกิจกรรมต่างๆกับคุณแม่ได้แล้วเช่นกัน รวมถึงเขาทั้งสองคนเองก็เริ่มมีสังคม เริ่มมีเรื่องราวเกี่ยวกับเพื่อน เริ่มมีเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟัง หมอโอ๊คตัวผมเองก็อยากที่จะรู้จักเขาสองคนให้มากที่สุด เพราะอย่างที่บอกเขาเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองกันแล้ว ความแตกต่างของเขาสองคนชัดเจนขนาดไหน โอปอชัดมากหัวเราะ ปองงมากอย่างอลันเขาก็จะเก่งเลขไปเลย วิทยาศาสตร์ไปเลย คือเขาก็จะมีความชัดเจนขณะเดียวกันทางด้านอลิน เขาก็เป็นขีดสุดของความสดใส อลินไม่เคยหยุดพูด อลินไม่เคยหยุดถาม ตื่นตัวตลอดเวลา เขาบอกว่าตอนอยู่โรงเรียนเขาเหนื่อยมาก เพราะเพื่อนทุกคนอยากเล่นกับเขา แต่ว่าไม่เป็นไรเขาจะเล่นกับทุกคน ซึ่งบางทีปอก็เอ๊ะ ใช่เหรอ หัวเราะ คือเขาจะเวทกันได้ดีกับอลัน อลันจะเป็นทางการขั้นสุด ส่วนอลินจะไม่มีหลักการ มันเลยทำให้เขาสองคนสนิทกันมากค่ะ ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ